ไอ้ฟุกกูบอก
เอาครับเริ่มครึ่งหลังครับตียังซัดไกลเลยโอ้โห
เล่นกับ
ยัง super super save ของกามานครับ เปิดเกมครึ่งหลังนี่น่าจะเดือดขึ้นกว่าครึ่งแรกครับ จากผลต่างประตูในครึ่งแรก ยังเปิดไปมาถึงออกเขียวซัดด้วยขวาลูกนี้ ออกหลังไปเลยครับ เอากามาน เล่นบอลสั้นกับจอบ จอบ ยังไม่จ่ายจิ้มไปไม่ถึง แล้วยังมงได้ครับมาตกที่เบลนี่โห เก็บบอลไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรนะ
โอเขียวให้กับปิกตะปิกตะปั่นไสไปไม่ถึง ไม่ตรงอาลีกานาโชครับบอลมันแรงไป
เราเราพูดว่าเอาเงินที่ได้แชมป์มาซื้อ เพราะว่ามันได้
โอ้
สองร้อยกว่าล้านปอนด์
รำคาญรำคาญยัง
สองร้อยล้านปอนด์
ไกลๆกล้องหน่อย
เพราะว่ามันเราเอาเงินที่ชนะได้แชมป์มาซื้อ
ขี้โม้อย่างแรงขี้โม้ เอาครับจะตบโมงเคลียร์ออกไป
เราไม่ได้ลงทุนอะไรเลย เราไม่ซื้อแบ็กซ้ายห้าสิบล้านแน่นอน
บ๊อบ เบลให้กับหมวดบอลหมวดบอลจะตวัดกลับไปลูกนี้แหม
ที่เป็นเด็กยี่สิบกว่าปี
มัน
พี่จอนรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ยากไปหน่อยครับฮะ
กับกับการที่ว่าแพ้เอเชียออสตา
ที่เชียร์บาเยิร์นครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ พี่เชียร์บาเยิร์นเหรอ
เฮ้ยเรากลับมาเชียร์เลเวอร์คูเซ่นดีกว่า
ฮะ
เป็นฮักไปแล้ว
เป็นนักเราเหรอ ช่วยเอาโอนาน่าไปกันนะ
นุ่มมาแล้วโอนาน่า
แต่
เอโอ๊ตเอาโอนาน่าออกไปที่ดิ เอาลูกนี้
แต่แต่นัดที่แล้วมันทำให้เห็นนะ
กามานะครับ
ว่าปฏิวัติคำใหม่เป็นดีของคุณนะเนี่ย
อ่านเกมไว้ครับกระโดดออกมาเซฟได้
ไม่เจ็บวันนี้เซ็งเลยนะ
ใช้บอลสั้นครับไอ้เจ้าออฟ
สิบหนึ่งอะไรสิบหนึ่ง
มาที่เบลเบลวางไปสวยเลยครับให้โมฮัมหมัดน้องมามุดโยกโยกแล้วซัดด้วยขวาลูกนี้มันเบาไปครับ ไม่มีปัญหาสำหรับโอลิเวอร์ลันขวางมาเร็วก็ยัง ดักไว้ได้ครับ
ไอ้น้องไอ้น้องใช้เซนเล่นบอลหน่อยดิวะ
มาริโอก็เซ่ ออกเขียว พิกตะ ให้กับเจ้าต๊อบเจ้าต๊อบวางให้กับอาลีแม่โดนเจ้าอ๊อฟ เขี่ยทิ้งออกไปครับเป็นบอลของคิลเลอร์พาร์ท
จังหวะมันจังหวะพี่โผล่แล้วถ้าเห็นว่าพี่เป็นอะไรตั้งแต่ยิง
พิกตะ สั้นๆกับชอติยังชอติยังเจอหมวดบอลมาลวงลูกนี้
ได้ได้เลย
ยังคืนกับหลังได้ครับ ไอ้ออกเขียว
ไปเอาโบ
ไปทางด้านขวาให้กับเจ้าต๊อบวางไว้ครั้งหนึ่งแล้วถึงพิกตะโอ้โห
ถือว่าขอ ไอชนะก็ชนะ
แม่จะโมงแล้วจังหวะไม่ได้ครับ บอลตกใส่เท้าออกไป ขับรถก้ามานี่ไม่ดีจอดเลยแม่ เออจอดได้ครั้งหน้านี่โชคดี ออฟก็เซ่ให้กับเบลเบลเจอพิกตะ พิกตะเอาอยู่เลยครับแล้วพิกตะไหลให้กับจัวตียางลูกนี้แม่จับบอลไม่ดีครับจังหวะแรก ก็โดนก็เซ่เขี่ยออกไป ครับจัวตียางขวางไปโอ้ไม่ตรงครับ โอ้คุยกับพี่คุณมังซึมหยัง บอกว่าไม่ปือลืมไปก่อน จับเพื่อนมากเลย โอ้อาลีกันโชยิงโอ้
แจ็คกลับไปตายอยู่เลย
<laughs> เจ๊กเราเดียวอ่ะ
แจ็คว่าเมแจ็คว่าเมเรเดียนไงอันนี้ก็
<laughs> เอาอาลีกานาโชให้กับปีกตะเปิดไปติดก็เซ่
เอานะครับกิเลสปัก
พยายามตีเสมอให้ได้ครับคิลเลอร์พาร์ทโอ้โหลูกนี้แม่เกือบสวยครับ ต้องรีบลงมาตั้งรับแล้วครับคิลเลอร์พาร์ท
สองหนึ่งอยู่ครับ
แล้วกามานวางไปลึกไปเลยครับ อาลีกานาโช อาลีกานาโชผ่านไปได้ จ่ายคืนมาให้ท็อปท็อปมาที่พีกตะพีกตะโยกเข้ากลางแล้วก็ซัดด้วยขวาลูกนี้ใหม่ตรงครับ อ๋อครับบอล คืนให้กับเจ้าออฟเจ้าออฟ หมีก็เซ่วิ่งไปแล้วเจ้าออฟวางโอ้โห แรงไปนิดเดียวครับ
ฟุกไปฟุก ฟุกไม่ลงเมื่อฟุก ไม่ใช่มันกูนี่
อ๋อปิกตะวางลูกนี้ หมงเช็ดไปแล้วเจ้าออฟเขี่ยไปบอลออกข้างครับ
ออฟเจ็บอันออฟ
มันไม่ได้มือ
เราตียางโอ้ลูกนี้แหม เราโดนสวนแล้วครับเสือแบ็กยิงโดยเบลลูกนี้ก็ไม่ตรงครับ อืมยัง ห่างกันแค่ประตูเดียวนี่มีโอกาสทั้งสองทีมครับ เขียววางไปลูกนี้ก็ไม่แม่นแล้วครับ อามาก็ต้องดึงช้าบ้างครับ เปลี่ยนมาใช้บอลสั้นให้กับกอเซ่ กอเซ่ แม่จ่ายไม่ดีครับ พิกตะ พิกตะคืนมาให้ท็อป ท็อปต้องพาบอลกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ขวางไปให้กับ โอเวอร์ลันสั้นๆกับออกเขียวออกเขียวโดนบีบแล้วครับออกเขียวเปิดลูกนี้ติด แล้วบอลอยู่ที่เบลเบลกระชากไป โดนแย่ไว้นิดครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนฟุกลงไปให้ฟุกลงไป
ให้ฟุกลงมั่งด่าพี่น้อย
ไอ้พุกกับพี่น้อยลงเยอะๆอีกอ่ะ
พี่น้อยฟุกลงมั่งด่าแล้วกัปตันเก่าทีมผม
ออฟจอบ
ออฟระวังน้อง
จอบจอบ
บัวซื้อมาดองแบบนี้ไม่ได้นะ
ยังพาบอลแม่โดนดักไว้ได้ครับ
ถ้า ถ้าซื้อมาดองงั้นผมซื้อกลับนะ
นุ่นยิงอยู่ว่านุ่นจะ
จอบ สั้นๆให้นนท์ แม่โดนปีกตะ บังเหลี่ยมไว้ได้ครับ เอาเป็นตั้งเตะของคิลเลอร์พาร์ท ตียังตียังเจอบีบแล้วลูกนี้แล้วออกเขียวเปิดไปก็บอลออกข้างไปเลยครับ
จากก๊อฟแต่เพื่อน
ก็เซ่ก็เซ่วางไปให้กับนนท์ตบกลับมาถึงหมวดบอลโอ้โหลูกนี้จะกระโดดวอลเล่กับหลังครับ เล่นได้ยากเลยครับ อ๋อพิกตะพิกตะยังให้ไม่ได้ไปทางขวากาลีก็ เลือกช่องนี้มันยากไปแล้วครับ
โอ้จะไปฝ่ายเทคนิคทำงานเหนื่อยนะจะเลย ฝ่ายเทคนิค ฝ่ายเทคนิคไม่เล่นเลยอะไร
จอบ จ่ายให้กับเบล เบล จะ ต่อกับนนท์ไม่ได้ครับแล้วสวนกลับมาของคิลเลอร์พานโอ้โหลูกนี้ อาลีกานาโชครับป่าได้เจ้าต๊อปแม่มันบอลมัน ไหลแรงไปนิดครับ ครับจะเปิดของก็เซ่ เปิดไปไม่ตรงเพื่อนครับลูกนี้
เอาละครับส่งนายกลงไปแล้วครับมาโก้น้อย จะได้ฉีดยาหรือเปล่าไม่รู้
เอาโอลิเวอร์รันไม่เล่นครับให้ออกเขียวมา เตะขึ้นไปลูกนี้ออกเขียว ไม่เล่นยาวครับให้กับตียังตียังโอ้เจอหมวดบอลบล็อกอยู่เลยครับแล้วแตะลอดขามา นนนนจ่ายกลับไปย้อนหลังนิดนึงแล้วซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับโอ้สามประตูต่อหนึ่งครับแม่บอลมันเข้าทางเข้าจังหวะจริงครับ แล้วเข้าซ้ายซัดอย่างคมเลยครับลูกนี้ โอ้โหเป็นผิดพลาดกันเองครับกิลเลอร์พาร์ท
ไม่ไม่ลูกนี่เป็นกว่านายกนายกลงมาหรอก
แม่เรายิงดีจริงๆครับ แม่ระดับ มือฉมังอย่างโอลิเวอร์รันนี่เอาไม่อยู่ครับ ครับต๊อปวางไปเข้ามือของ กามานครับแหมดูครับดูลีลาครับ ดึงเวลาทุกจังหวะครับกามานเก่าจริง นน นนแหวกไปมีก็เซ่เติมไปนนยังให้ไม่ได้ผ่าบอลไป แล้วก็เซ่โดนลุมลูกนี้แล้วไปได้ครับอาริกาโชอาริกานาโชคืนกลับไปก่อนครับ จะรอจังหวะไว้นิดนึง
สวยอาลีสวยสวยสวยอาลีสวยสวย
เอาครับเริ่มกันใหม่ เขียว เขียวจ่ายสั้นๆให้ตียัง มาที่พีกตะแหวกไปเจอก็เซซ้อนไว้แล้วครับ ครับเตียง เตียง ขึ้นเกมยากเหมือนกันครับคิลเลอร์พาร์ทเจอบีบเร็วตลอดครับแล้วเปิดมาลูกนี้ แล้วปีกตาลูกนี้ยิงไปแม่ กามานก็เอาชัวร์ครับปัดทิ้งออกไป เป็นเตะมุมของคิลเลอร์พาร์ท
มันเล่นโฟกเหรอวะเดี๋ยวแปลกๆ
หยอดมาเข้าทางเจ้าต๊อบแม่ยิงไม่ได้คืนไปที่ออกเขียวออกเขียวซัดด้วยขวาพุ่งไปโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ ครับมีการเปลี่ยนตัวขยับกันบ้างแล้ว เอามาคนน้อย ให้เจ้าออฟดึงไม่ได้ลูกนี้แล้วตียังมาโชว์ไว้ยังมีกามานครับอ่านเกมไว้เราเล่นเร็วไปที่ เอ็น ดี ดี ซัดด้วยขวาลูกนี้ไม่ตรงครับ อ๋อมาโกน้อยมาโกน้อยแปะไปให้พีเอ็ม มาโกน้อย คืนมาที่กอเซ่กอเซ่นี้ยิงไปติด โอริโอรันกวางให้กับ เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี โดนบีบเร็วต้องคืนกลับไปที่ออกเขียวหยอดมาไม่ไม่ได้ครับอาลีกานาโชแล้วก็เซปล่อยออกไปครับอ่าเราเป็นบอลของคิลเลอร์พาร์ท จ่าย เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี เจอล้วงแล้วครับเราเป็นบอลของเสือแบ็คครับ ไม่ช้าไม่ได้ครับคู่นี้เข้ากันเร็วมากครับ เอาครับก็เซ่ก็เซ่สั้นๆให้กับนนนนใช้ speed แล้วทันด้วยครับนนปาดมาโอ้โห แม่เหลือจะเชื่อครับลูกนี้ แล้วเอ็นดีดีเอ็นดีดีขวางไปสวยเลยครับไปที่เจ้าท็อปเจ้าท็อป โอ้มันตันครับต้องกลับมาหลังก่อนย้อนกลับไปที่โอลิเวอร์รัน โอลิเวอร์รันกลับไปที่เจ้าท็อป เจ้าท็อปขวางไหมเอ็นดีดีเจอก็เซ่บังไว้แล้ว แม่ลูกนี้นนจะแบะกลับไปแล้วออกเขียว ออกเขียวจ่ายไปติดเพียม เอาครับดีดีให้กับตียังซัดไกลลูกนี้แล้วบอลกระชอกมาอย่างเข้าทางเอ็นดีดีให้กับอาลีกานาโชอาลีกานาโชดึงจังหวะซัดด้วยซ้ายโอ้โหยังเป็นเท้าของยามินกามานครับ
ยามีกามานเหรอ
เซฟไว้
เอาละครับส่งตัวรับไปแล้วครับรับเต็มรูปแบบครับเสือแบ็ค
อืมดูครับดูครับความพลิ้วของคริสเตียนฟุกแล้วเข้าซ้ายของอาลีกานาโชตรงนี้ ลงไปก็ยังสั่งการครับคริสเตียนฟุกนี่ผู้นำอย่างแท้จริงครับ
ผู้นำจิตวิญญาณครับ
อยู่ข้างน้ำนี่ก็สั่งการ ยับเลยครับ ครับตียัง ตียัง จ่ายขวางไม่ให้กับเจ้าต้อม ต้องใช้พื้นที่ครับในการเล่น เปิดย้อนไปตรงนี้กามานครับ เริ่มจับจังหวะได้ครับกามานก็เริ่มเหนียวขึ้นเรื่อยๆครับ การอ่านเกมของเขานี่ไม่ต้องสงสัยอยู่แล้วครับ เอ็น ดี ดี ลูกนี้จะเกี่ยวไม่ได้ คริสเตียนฟุก หยอดให้กับนนท์ครับ ลกแม่พีเอ็มบอยออกไปครับ เป็นบอลของเสือแบ็ก พีเอ็มสั้นๆให้กับนนท์นนท์ใช้ตัวบัง เราเจอลุมสองแม่พลิกไม่ได้ครับนนท์ ปอเขียวปอเขียว อ้าวโดนตัดแล้วครับก็เซ่ให้กับนนท์นนท์คืนมาที่ พีเอ็มหยอดไปที่ก็เซ่ก็เซ่คืนย้อนกลับมายังถึงจอบจอบเข้าขวาไหลไปที่พีเอ็มลูกนี้ลองเองหรือเปล่ายิงโอ้โหไม่ตรงครับ แม่มีจังหวะมีเวลาแล้วครับพีเอ็ม หลังสนามไม่นานครับต้องปรับจังหวะนิดนึง แต่ความเก๋านี่มีแน่นอนอยู่แล้วครับพี่เอ็ม จะต๊อป ขวางไปก็มีก็เซ่ครับมงดักไว้ แล้วบอลพัวพันอยู่ข้างสนามสกิดออกมาได้ให้กับพี่เอ็มพี่เอ็มจะจ่ายกลับไปแม่ยังมีออกเขียวซ้อนอยู่ เจ้าท็อปเจ้าท็อปโยกไป แล้วหลุดมาแล้วครับมีพื้นที่ทางขวามี เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี เจอก็เซ่ต้องคืนกลับไปที่ตียัง ตียังจ่ายมาแล้วถึงด้วยครับเจ้าท็อปเจ้าท็อปเจ้าท็อปหักขวาไม่ผ่านคริสเตียนฟุกแล้วจ่ายไปที่ เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี ลูกนี้โดนเสียบแม่ไม่ได้ครับแล้วก็เซ่มาขโมยบอลไปเปิดไปติดแล้วคริสเตียนฟุกเคลียร์ ไปถึงกามานครับเตะออกมาถึงโอลิเวอร์ลัน โอ้ไม่ได้จบครับกิลพาน ช็อตเมื่อสักครู่บุกกันใหม่ครับอาลีกานาโชอาลีกานาโช จะจ่ายติดเบลครับเบลไหลไปให้กับ ก็เซ่ก็เซ่แหวกไปแล้วเข้าซ้ายโอ้โหยิงไม่ได้ครับก็เซ่ ครับช่วงท้ายเกมของครึ่งหลังแล้วครับแปดนาทีเศษๆดูว่ามีสกอร์เพิ่มหรือเปล่าลูกนี้ลองยิงไกลบ้างครับ เอ็น ดี ดี ประมาณ
กามันเป็นนายทูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ไม่ได้เล่นเลยเหรอ
ไม่มีใกล้เป็นเบอร์ อ่าเอ็นดีดี เอ็นดีดีลองลูกนี้โอ้โห ถือว่ายิงดีครับแม่แต่กามานยืนปิดเสาแรกไปแล้วครับ โอ้จ่ายลูกนี้พี่แอมดักไว้ให้กับมูฮัมหมัดน้องลูกนี้ เล่นไม่ได้ครับ เขาแหล่อะไรกันเนาะ อ๋อ เอาแล้วเอ็นดีดีหลุดมาตบกลับไปโอ้ไม่ถึงอาลีกานาโช เอ้ ตบเจ้าตบไหลเร็วไปก็ยังไม่ผ่านครับ แต่ยังขอบอลไม่ได้จ่ายครับยิงอัดเข้าไปยังได้เตะมุมต่อ เปิดย้อนไปก็แม่ไม่มีเพื่อนครับตรงนั้น
ตรงนั้นเหรอ
ตรงนั้นตรงนี้
นี่มาตั้งน้อยกว่าที่สีเขียวมันมันนี่
เอาครับโมฮัมหมัดน้องใช้ความเร็วลูกนี้ไม่ทันแล้วครับ ตอบ ตอบให้กับ ที่เราไปปะ ฮัลโหล
ไปอาลีคานาโช มาเจ้าท็อปเจ้าท็อปเจ้าท็อปกระชากบอลอยู่จะจบโอ้โห ไปที่อาลี ไปตียัง ตียังไปออฟเขียว ออฟเขียว ทำยังไง ไปเจ้าท็อป อือหือ เบล อืมเจ้าท็อปลองส่องดูครับ เจ้าท็อป ทำไงครับโอ้โห เอาครับต่อครับ มาจอด
เอาครับคิดเตนฟุกเปิดยาวไปถึงเบล เบลบอลลงเจอออกเขียวต้องคืนกลับไปที่หมวดบอลหมวดบอลให้กับมูฮัมหมัดน้องพิงไว้สวยแล้วซัดด้วยขวานี่โอ้ย บอลมันโค้งไปแล้วครับแต่ไม่พอครับ ยังครับยังครับมูฮัมหมัดน้องวันนี้ยังไม่ยิงใช่ไหมครับ
ยังครับ
แต่ได้ไปหนึ่งแอสซิสต์ครับมูฮัมหมัดน้อง โอ้ยลันหยอดมาถึงเจ้าต๊อปเจอเจ้าออฟสกิดไว้ลูกนี้อ่ะเราเล่นต่อครับโดนบอลเอ็นดีดีไหลตามช่องให้ชัวเอาตียางลูกนี้ก็กดไม่ลงครับ ครับให้กับหมวดบอลหมวดบอลพลิกไปไหลไปได้ครับให้กับเบลเบลจ่ายไปที่มัวมันน้องทำชิงกันครับเบลเบลแม่ไม่ทันแล้วครับ ท็อป ท็อปเจอมัวมันน้องไปแย่งแล้วเข้าทางเบลเบล แม่ไม่ได้ครับ คืนกลับไปที่เอาเขียว เอาเขียวอ้าวแล้วจ่ายมาสวยเลยครับลูกนี้โอ้โหเห็นดีๆครับไม่ได้จังหวะนี้ แล้วทำชิงกันครับมัวมัดน้องแม่โดนกระแทกเสียจังหวะนิดนึง แล้วขึ้นมาใหม่ครับของคิลเลอร์พาร์ทเจ้าท็อปเจ้าท็อปให้กับ เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี ซัดเลยลูกนี้ก็ติดบล็อกของเจ้าออฟ เอ็น ดี ดี ย้อนมาให้ออกเขียวซัดอีกทีนึงก็ไม่ได้ครับแม่พยายามเต็มที่ออกเขียวกับตันทีม ครับพยายามดึงช้าไว้ก่อนครับเสือแบ็ก เล่นกับเวลาไปด้วยครับ คิดเตนฟุกเปิดหยอดไปพี่จอยลูจิมงทิ้งออกมาแล้วตรงอาลีกาลาโชเอาบอลลงแต่เล่นต่อไม่ได้ครับแม่มาเข้าทางเอ็นดีดียิงลูกนี้ ยังมีเจ้าออฟครับยืนขวางไว้ ทำได้ดีครับวันนี้เจ้าออฟ หยอดมาให้โอลิเวอร์ลันเข้าซ้ายลูกนี้ซัดโอ้ หายไปเลยครับ เอาครับ กามานเปิดหยอดไป เข้ามือโอลันแล้วคว้างเร็วมาแล้วกานาลีกานาโชพลิกได้ซัดด้วยซ้ายโอ้โหยังติดกามานครับ จอยอูจิดักไว้แต่บอลกระชอกมาถึงนนนนให้กับเบลเบลจะชิงกลับไปที่หมวดบอล ติดบล็อกย้อนมาถึงคิดเตียนฟุกเจ้าออฟ เจ้าออฟจะจ่ายมีนนซ้อนให้อยู่ คืนไปตั้งกันใหม่ที่กามาน เนี่ยกามานดึงจังหวะไว้ครับ เราเปิดยาวลูกนี้ก็ไม่ตรงเพื่อนนี้ครับ เอ็นดีดี เอ็นดีดีให้กับเจ้าต๊อปแปะไปจังหวะเดียวกับอาลีอาลีแหม พลิกไม่ได้ครับ วันนี้เล่น ลำบากหน่อยครับอาลี ต้องโดนกองหลังตามประกบติด เอาบอล หมดบอลให้กับจ๊อบ จ๊อบ ยึกยักอยู่ยังไม่จ่าย ย้อนกลับไม่คิดเตียนฟุกนนนนโอ้โหเจอซีดานติงปั๊มไว้ได้ครับแล้วเอ็นดีดีขวางกลับไปให้อาลีแม่อาลีก็ไม่คิดครับว่าเอ็นดีดีจะจ่ายมา นึกว่ามีเพื่อนอยู่ครับ ไม่พร้อมเล่นบอลเลยออกข้างไปเลยครับ
ยังไม่ถึงนาทีครับ
ก็เซ่ จะใช้บอลยาวหรือเปล่าลูกนี้ เล็งแล้วเล็งแล้วให้กับเจ้านนท์นนท์มาที่คริสเตียนฟุกคริสเตียนฟุกดึงจังหวะไว้จะ ตักไปให้นนท์ครับไม่ไม่ตรง เราเล่นเร็วมาของคิลเลอร์พาร์ทอาลีกานาโชอาลีกานาโชโดนแซะไว้นิดนึง จ่ายมาที่ เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี แม่ก็จ่ายไม่ตรงอีกครับ เวลาไม่น่าจะพอแล้วครับสำหรับคิลเลอร์พาร์ทยิงไกลลูกนี้เข้ามือโอลิเวอร์ลัน แล้วจะคว้างเร็วก็ไม่ได้ครับต้องให้ เอ็น ดี ดี ก่อนใกล้ๆ โอลิเวอร์ลันแม่โยกทำได้ดีครับ มาที่ เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี ไปทางขวาเลยครับเจ้าท็อปลูกนี้เจ้าท็อปเหมือนจะลองไม่ลองให้ เอ็น ดี ดี ยิงไปก็โอ้โหยังติดครับ เอาเป็นจังหวะสุดท้ายแล้วครับของเพลงนี้ยิงไปก็หมดเวลาครับเป็นชัยชนะของเสือแบ็คครับ สามประตูต่อหนึ่งครับ